สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะสวัสดีแฟนเพจบอยรถบ้านทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกิริตบอยรถบ้านครับ สำหรับวันนี้นะผมมีครับรถอีโคคาร์ครับขนาดเล็กนะบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องเป็นขวัญใจของสาวๆแน่เลยนะก็เกิดใครนะครับที่กำลังแบบว่าหารถคันแรกของตัวเองนะหารถแบบ ไปทำงานไปรับลูกไปแบบเข้าเมืองอย่างเงี้ยเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับ เจ้าตัวนี้นะครับ NISSAN MARCH 1.2e โมเดลปี 2019 ครับโอ้โห บอกเลยว่ารถคันนี้นี่ใหม่เอี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตาตัวรถกันเลยครับในส่วนของตัวรถน่าจะเป็นตัวรถถังสีขาวนะครับ ด้านไฟนะครับจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับในด้านกระจังหน้าครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบเหมือนรังผึ้งสีดำนะก็จะมีตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยแล้วจะมีโลโก้ของนิสสันนะตัวหนังสือนิสสันสีดำด้วยตรงนี้เลยไฟ Daytime Running Light นะตรงนี้จะติดมาด้วยสำหรับเจ้าไฟตัวนี้ครับเมื่อสตาร์ทรถนะฮะก็จะเปิดตลอดเลยครับส่วนในด้านไฟนะของ Daytime Running Light นะก็จะเปิดตลอดเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะฮะในส่วนของข้างตัวรถนะฮะล้อจะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบนะฮะขนาด14นิ้วนะในส่วนของด้านแก้มรถนะฮะจะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดมาด้วยนะดูเล็กๆมินิมอลสวย ตรงกระจกก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าต้องบอกก่อนว่าคันนี้ปรับไฟฟ้าทั้งคันนะ ในกระจกก็จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะจะมีเล่น two-tone สีดำเรียบๆด้านล่างนิดนึง มือเปิดประตูครับก็เช่นกันนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันครับ ในส่วนของด้านหลังรถนะเริ่มจากทางด้านไฟนะไฟก็เป็นไฟเบรก LED นะจะมีไฟเบรกที่3ติดอยู่ตรงสปอยเลอร์นะสปอยเลอร์หลังรถคันนี้ก็จะเป็นรถใช้งานอเนกประสงค์นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูความกว้างของด้านหลังนะ ก็ถือว่ากว้างขวางนะสำหรับรถอีโคคาร์คันนี้นะถือว่าโอเคเลยแล้วก็จะมีในส่วนของ ยางอะไหล่และแม่แรงติดมาด้วยต้องบอกเลยว่ายางอะไหล่คันนี้ไม่เคยใช้งานเลยนะฮะสุดยอดมากจริงเดี๋ยวผมจะลองพับเบาะให้ดูแล้วกันนะเบาะจากด้านผู้โดยสารด้านหลังมาดูกันครับ การพับเบาะก็แค่ดึงแล้วก็ทำแบบนี้นะก็สามารถพับได้เรียบนะแล้วก็พับได้2ฝั่งนะครับถือว่ากว้างพอสมควรนะถือว่าขนของอะไรได้เลยแบบแม่บ้านแบบใช้คันนี้แบบขนพวกจ่ายตลาดหรือว่าพวกสิ่งของจักรยานหรือว่าอะไรถือว่าคันนี้ถือว่าเอาไปใช้ได้เอาขนของไว้ได้เลยนะครับ โอ้โหถือว่าสตาร์ทได้ค่อนข้างที่จะไวนะถือว่าดีมากเลยรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ถือว่ากว้างนะคือผมก็สูง180 กว่าแล้วถือว่านั่งได้แบบพอสมควรเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันดีกว่าครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะคอนโซลด้านคนขับนะก็จะเป็นพวงมาลัย power นะพวงมาลัย power แบบ3ก้าน เรื่องความปลอดภัยจะมีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้าด้วยนะจะเป็น2คู่นะตรงด้านของผู้โดยสารด้านหน้าและด้าน คนขับนะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของ นี่ครับด้านกลางครับคอนโซลด้านกลางนะฮะจะเป็นเครื่องเล่นนะเครื่องเล่นตัวนี้ก็จะรองรับ CD FM AM AUX นะฮะแล้วก็จะมี ที่ให้เสียบ USB ด้วย แล้วก็ในส่วนของ แอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกปรับ manual นะแอร์ก็เย็นนะครับเกียร์ก็จะเป็น เกียร์ออโต้นะครับก็จะมีเกียร์ L นะช่วยในเรื่องของการขึ้นทางลาดชันนะครับนี่จะเป็นเบรกมือ นี่ครับในส่วนของ คอนโซลด้านผู้โดยสารด้านหน้านะก็จะมีที่ใส่ USB และ AUX ด้วยนะครับนี่ ก็จะมีเก๊ะแล้วก็ Airbag นะครับ ในส่วนของเบาะนะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำ ตรงนี้จะมีลูกเล่นเป็นตัด two-tone กับลายหมากฮอตด้วยนะตรงกลางนะด้านหลังเช่นกันนะก็จะมีลูกเล่นในการตัดเป็นตารางหมากฮอตด้วยสวยงามครับสำหรับเจ้าคันนี้นี่โดยรวมแล้วกว้างขวางนะถ้าอยู่ในตระกูลของ Eco Car ถ้าเกิดแบบว่าผมคิดว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นรถครอบครัวด้วยถือว่าได้ด้วยแล้วในส่วนของแบบว่า พวกแม่บ้านแบบผู้หญิงอะไรชอบความมินิมอลอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะรถคันนี้นี่วิ่งได้หมดนะยกเว้นไปออฟโรด <laughs> ก็ถือว่าคันนี้โอเคและตอบโจทย์นะวิ่งได้ในเมืองไปรับลูกไปแบบว่า อะไรได้หมดเลย ไงเดี๋ยวเรามาสรุปกันด้านหน้านะครับ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า Nissan March คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับโอ้โห ถ้าเกิดผ่อนปกตินะครับจะอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าคุณเครดิตดีผ่อนไปเลย 4,000 กว่าบาทนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่านะฮะสำหรับ Nissan March คันนี้ แล้วผมก็ต้องบอกนะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีดีตรงที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะนี่ผมบอกก่อนเลยว่าตอน Nissan March คันนี้ประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นน้องเล็กของนิสสันที่ประหยัดน้ำมันสุดๆก็ถ้าใครที่ชอบนะเจ้าคันนี้ก็สามารถมาดูได้ที่บอยรถบ้านนะเพชรบุรีนะหรือว่าบอยรถบ้านสาขาอื่นๆนะตามด้านหน้าของผมเลยยังไงก็สามารถติดต่อหรือโทรทักเพจมาได้ถ้าคุณสนใจหรืออยากได้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็ภายในเดือนนี้นะฮะบอยรถบ้านก็มีโปรโมชั่นนะครับซื้อรถทางบอยรถบ้านนะครับเลือกรับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเลยครับก็จะมีในส่วนของ ไมโครเวฟนะตู้เย็นนะพัดลมแอร์ด้วยนะครับทางบอยรถบ้านเราแจกแหลกอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะแต่อย่าลืมที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ